สวัสดีครับ สวัสดีครับ ชวนชมน้องของขวัญนะครับ ก็ห่างหายไปหลายวัน คนทำไม้อะเนาะ ก็จะยุ่ง ทำไม้ เสียบไม้เสียบอะไร แล้วก็ เมื่อวานก็ ไปเอาตอ สวยๆเลยครับ ตอใหญ่ๆ เอ่อ คนทำไม้ก็จะไม่ค่อยมีเวลา ลงคลิปได้ทุกวันก็ขออภัยกราบขออภัยลูกค้าด้วยนะครับ ลูกค้าบางคนก็ทักมาทำไมไม่ลงคลิป ก็อย่างว่าคนทำไม้ ก็จะไม่ค่อยมีเวลาลงคลิปแล้วก็แพ็คไม้ แต่ว่าไม่ได้ไม่ได้ลงคลิปนี่ก็ยังแพ็คไม้ให้ลูกค้าอยู่เรื่อยๆนะครับ ทุกวันอยู่ ก็อันนี้จะเป็นเหลืองบานบุรีครับ ก็ ฝนก็หน่ำมาก็ ดอกใกล้จะหมดแล้ว เหลืองบานบุรี แล้วก็ นี้จะเป็นแต้มแดงครับ ดอกจัดๆสวยๆ แล้วแต้มแดงลูกค้ารอหน่อยนะครับ ก็วันนี้จะมีไม้มาแบ่งไม่เท่าไหร่อะครับ เพราะว่า ไม้ก็จะ น้อยอนาคอนด้านี่ไม่มีเหลือเลยครับ หมดทุกต้น อันนี้ก็จะเป็นชฎานะครับ ชฎาแต่ว่าทำขา ทรงสูงขึ้นมา ชฎาเพชร ก็ ตัวนี้ก็จะเป็นราชินีเพชรพิสิทธิ์ครับ ดอกก็ ดกมากครับอันเนี้ย อัน อันนี้ก็ดกอยู่ แต่ว่าก็อย่างว่าแล้วครับ พอ ทำท่าดอกจะมาเต็มที่เต็มที่ฝนก็กระหน่ำ นะครับ จะเป็นทรงสูง ก็จะพาชมไม้ ลูกค้าไม้ใหญ่ก็ใจเย็นๆนะครับ รอหน่อย เพราะว่า มันจะมีชุดที่ที่ เก็บไว้ที่บ้านก็ยังมี เอ่อ เพราะว่าเอามาที่ร้าน ยังไม่ทันยาวก็ไปก่อน เอ่อ เดี๋ยวจะลงแบ่งเป็นบางต้นนะครับ ตัวนี้จะเป็นคาราเมลครับ อันนี้จะอยู่ในกระถางเก้านิ้วเนาะ คาราเมล นี่นะครับ ดอกเขากำลังมา อยู่ในกระถางเก้านิ้ว อ่า อันนี้ต้นที่หนึ่งแล้วกัน หนึ่งร้อยห้าสิบบาทครับ แล้วก็ส่วนตัวนี้จะเป็นไม้ชั้นเดียว อันนี้เป็นไม้เพาะเมล็ดนะครับ อันนี้เป็นไม้ทรงเข้าท่าเลยล่ะ ทรงดีเลย ข้างบนเป็นหัวพุ่ม เอ่อ ผมตัดทดก็จริงแต่ไม้ตัวนี้ผมยังไม่เคยเอามาเสียบนะ ผมไม่เคยเอามาเสียบ เป็นรากแก้ว เป็นไม้เพาะเมล็ดเนี่ยครับ ทรงสวย ตัวนี้จะสองร้อยห้าสิบนะครับ ที่แรกผมว่าจะเสียบแล้วก็เลย ไม่ได้เสียบ คือต้นที่สองครับ สองร้อยห้าสิบเนาะ อันนี้คือไม้รากแก้วเพาะเมล็ดนะครับ อ่า นี่ ตอยักษ์ญี่ปุ่น เดี๋ยววันนี้ผมจะพาไปดูตอ ที่ผมเอามา พวกนี้เห็นใหญ่ๆอย่างสูงๆอย่างนี้ พวกนี้ คือหลานไปเลยนะครับ คือเป็นหลานไปเลย สำหรับตอที่ผมไม่นี่ คือผมพูดได้เลยว่า ใหญ่ขนาดนั้นไม่มีใครเอามาขายแน่นอน คือใหญ่มากท่วมหัวคนนะครับ ไม่ว่าจะเป็นตอญี่ปุ่น ไม่ว่าจะเป็นตออนาฮอนด้า ไม่ว่าจะเป็นอนาฮอนด้าผสมยักษ์ คือใหญ่มาก สองคนนี้แบกแอดเลยครับ อันนี้ก็รอตัดทดอีกรอบหนึ่งของลูกค้านะครับ นี่ก็ หน้าอาทิตย์หน้าผมว่าน่าจะตัดทดได้แล้ว กุลวดี แล้วก็อันนี้ ที่เห็นอยู่นี่มีเจ้าของแล้วนะครับ อันนี้ก็ของพี่บอย ตอนาฮอนด้าไม่เหลือเลยครับ ไม่เหลือสักต้นหนึ่ง ที่อยู่ก็คือลูกค้าฝากไว้ อ่าอันนี้ก็ของพี่บอย ตัวนี้จะเป็นไม้ เค เอ็น หนึ่งหกเก้า นะครับ เป็นไม้ที่ใบสวยครับ ใบแข็งแล้วก็ ดอกดอกจะใหญ่ เดี๋ยวเอาไว้ คือดอกมาแล้วผมจะ ผมจะ อ่ารีวิวให้ดู ผมทำไว้แค่สองต้น อันนี้ของพี่บอย นี่มีต้นนี้อีกต้นหนึ่ง เขาเป็นไม้ที่ใบสวยมาก แล้วดอกเขาชู เนี่ยครับ ใบเขาแข็ง ใบเขาเป็นแบบคอมแพคอะครับ สังเกตนะครับเอ่อตัวอื่นโดนฝนใบจะเหลืองจะจะเหลืองจะเป็นนู่นเป็นนี่ แต่อันนี้ดูใบเขาดิครับ คือใบเขาดีมากเลย ผมก็เลยทำไว้ ดอกดีใบดีก็เลยทำไว้สวย แล้วก็ เอ่อ อันนี้มัดเบอร์รี่ก็ดอกเริ่มโรยหมดละ เพราะฝน ฝนตก ตกทุกวันเลยนะครับ ไม่มีเว้นเลย จะเช้ากลางวันเย็นกลางคืน ตกทุกวันปีนี้ฝน ฝนเยอะมาก ตัวนี้ก็ของพี่บอยครับ ก็คืออนาคอนด้าไม่เหลือ แม้กระทั่งผมเอาไปซุกไว้ข้างในฟีนิกซ์อีกต้นหนึ่งก็ ก็พี่บอยเอาไปแล้ว เอ่อ อ่า อันนี้ต้นหนึ่งแล้วกัน แสนสวยนะครับ อันนี้คือแสนสวย นี่อยู่ในกระถางเก้านิ้วนะครับ นี่คือแสนสวย ก็ต้นที่สามแล้วกัน ต้นนี้ร้อยหกสิบบาทนะครับ ก็ไม่รู้จะเอาไม้อะไรมาแบ่งลูกค้าเนาะ เพราะว่าคือทำท่าดอกจะมาจะมาเนี่ย ฝนก็ถล่มถล่มดอกมันก็เลยไม่สวย ผมก็เลยไม่ได้เอาไม้ไปแบ่ง เนี่ย อย่างเงี้ย ดอกมาอย่างเงี้ยครับ ลูกค้าคิดดูดิ เนี่ย มีแต่ดอกล้วนๆเลย เดี๋ยวพอดอกทำท่าจะบานก็ฝนถล่มครับ ก็ไม่เหลืออีก ก็เลยไม่ได้ปัญหาก็เลยไม่ได้เอาไม้ไปแบ่งลูกค้า เนี่ยครับ นี่ดอกมาเต็มช่อเลย เดี๋ยวพอฝนก็ลงอีกครับ ก็คือก็เลยไม่ได้แบ่ง ถ้าถ้าจะอยากดูดอกก็ต้องยกหลบฝนยกเข้ายกออกมันคือไม้มันเยอะครับ มันก็ทำไม่ได้ ก็จะมีจะมีเอ่อไม้อะไรดีนะ อ่า อันนี้ อันนี้ ตัวนี้นะครับ นันทพัฒน์สองนะครับ ตัวนี้จะเป็นนันทพัฒน์สอง ดูเลยครับ ดอกเป็นไข่ปลาเลยครับ อันนี้อยู่เนี่ยครับ ดอกเป็นอย่างเงี้ยครับ เป็นไข่ปลาเลย แล้วทุกช่อนะครับ นันทพัฒน์สอง แล้วดกอ่ะ ไม่ได้ดกแบบยอดนะครับ ผมก็บอกเลย ดูดิ แม้แต่กิ่งครับ ที่แรกผมว่าจะเอาไว้เสียบ หรือว่าจะเอาไว้เสียบดี เอาไว้เสียบดีกว่าเนอะ มันดกขนาดนี้ มียันตากิ่ง เอ่อ อันนี้ ใหญ่ๆสวยๆ เอ่อ เอาลืมชื่ออีก ไอ ลืมชื่อซะงั้น อ๋อ วังท่าหลวง โอ้ย เมื่อกี้ต้นที่สาม อันนี้ต้นที่สี่ วังท่าหลวงนะครับ ต้นนี้ห้าร้อยครับ อันนี้บวกค่าส่งหกสิบครับ สวยนะครับ อันนี้อยู่ในกระถางสิบสองนิ้วใหญ่ วังท่าหลวง โอ้ย แล้วก็อันนี้เป็นนันทพัฒน์หนึ่ง รากตะขาบสวยๆเลยนะครับ อันนี้อยู่ในกระถางสิบเอ็ดนิ้ว รากละเอียดมากครับ อันนี้ลูกค้าเนี่ย แนะนำก็คือว่าการทำรากต่อเนี่ย ก็คือ เอ่อ เดี๋ยวผมเวลาถ้าสมมุติลูกค้าท่านใดเนี่ยรับเนาะ ผมจะล้างรากไป ไม้ตัวนี้คือรากตะขาบมันต้องล้างรากไป แล้วลูกค้าก็ไปแต่ง แต่งแล้วก็แฝนไว้นะครับ คือจะปลูก ปลูกยังไม่ได้เลย คำว่าแต่งก็คือแต่งเล็กๆน้อยๆเนี่ยครับ ที่มัน มันเกินมันอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็ถึงลงปลูกใหม่เนาะ สำหรับคนที่ทำเป็นหรือว่า อยากจะทำให้มันรากสวยนะครับ แต่ถ้าลูกค้าบอกว่า เอ่อ จะเอาไปปลูกแบบนี้เลย ผมก็จะยกตุ้มไปให้ ก็คือปลูกได้เลย แต่ถ้าลูกค้าบอกว่าจะเอาไปแต่งราก ผมก็จะล้างรากให้ แล้วลูกค้าก็เอาไปแต่ง ไปแต่งเสร็จก็ทาปูนแล้วก็แฝนไว้ แฝนไว้นานหน่อยนะครับ เพราะว่าหน้านี้หน้าฝนด้วย เพราะว่ารากตรงนี้คือรากละเอียดสวยมาก อันนี้อยู่ในกระถางสิบเอ็ดนิ้วนะครับ แต่สิบเอ็ดนิ้วมันชนหมดแล้วล่ะ ข้างล่างมันชนหมดละ เพราะรากเขายาวมามันชนละ คือรากละเอียด ห้าร้อยนะครับ ค่าส่งหกสิบบาท แล้วก็อันนี้คือยักษ์นะครับ เป็นเมนสวยมาก ยักษ์สาวคือเป็นทรงฉัตร นี่นะครับ เมื่อกี้ต้นที่เท่าไหร่ เอ่อ เท่ากับต้นที่ห้า อันนี้ต้นที่หกยักษ์ อ่า สี่ร้อยครับ ยักษ์ อันนี้อยู่ในกระถางสิบสองนิ้วนะครับใหญ่อยู่ นี่ค่าส่งหกสิบบาทครับ แล้วก็หน้าวังหน้าวังจะมีสามแบบเลย คือสามเวอร์ชั่นเลยดูกิ่งนะครับ หน้าวังมันก็ขึ้นอยู่ก็ มันจะเพี้ยนกิ่งไปยังไงนะครับ อันนี้จะเป็นอย่างนี้นะครับ นี่นะครับ นี่นะครับ ต้นที่ ต้นที่เจ็ด ต้นที่เจ็ดเนาะ อันนี้สี่ร้อยนะครับ อยู่ในกระถางสิบสองนิ้ว แล้วก็ อันนี้ อันนี้หน้าวังจะเป็นกิ่งยิบยิบหน่อยครับ นี่นะครับ อันนี้เขาจะพุ่มกว้างหน่อยแต่เพียงแต่ว่าใบช่วงนี้ใบเขาร่วงฝนมันลง นี่นะครับ กิ่งก็จะละเอียดหน่อยเยอะ ต้นที่แปด สี่ร้อยเหมือนกัน อ่าพวกนี้บวกค่าส่งต้นละหกสิบนะครับ แล้วก็มาแต่เนี้ยกิ่งสะอาดเลย เพราะว่าผมแต่งไว้ตั้งแต่เล็กๆเนี่ย อันนี้ผมแต่งไว้ตั้งแต่เล็กๆนะครับแต่กิ่งสะอาด เหมือนเรือ ผมบอกเลย อันนี้จะกิ่งสะอาด นี่ครับ ต้นจะย่อมฝ่า สองต้น ต้นที่เจ็ดที่แปดคือจะเล็กกว่าเขาแล้วครับแต่กิ่งเขาสะอาด สี่ร้อยเหมือนกันครับค่าส่งหกสิบบาทอยู่ในกระถางสิบสองนิ้วเหมือนกัน นี่ครับ ที่ผมบอกขาวซากุระ มันดกจนขนาดนี้ครับกิ่งย้อยแต่ไม่ได้ซีเรียสเพราะว่าเรา อันนี้คือต้นแม่พันธุ์ คือตัดเอาไปทำ ก็ปล่อยให้เป็นอย่างนี้ไปก่อน นะครับดกมากขาวซากุระผมบอกตรงเลยนะถ้าฝนไม่ถล่มนะ ถ้าฝนไม่ลงแบบทุกวันนะโอ้โห ไม่มีพื้นที่แล้วครับ เพราะว่ามันก็ออกตามตากิ่งด้วยดอกอะ ไม่ใช่ว่าเนี่ยครับ มันคือตรงไหนมี มันแตกหมดนะครับ แล้วก็ตัวนี้นะครับ เอาไว้เดี๋ยวผมจะทำเนาะ ดกด้วย ดอกไม่ใหญ่มากนะครับ แต่สวย นะครับ แต่ดก คือตัวนี้เป็นลูกผสม เอ่อ เห็นตากิ่งไหมครับ เป็นลูกผสมเขาแกะ นี่นะครับ เป็นเพาะเมล็ด ดอกดกมาก คุณป้าจากชลบุรี ท่านก็จะขอรับ ผมก็เลยบอกว่าเดี๋ยวเอาไว้ทำก่อน เพราะว่าตอนที่แกมาเนี่ย ดอก ดอกเต็มเลย เนี่ยดอกขั้วดอกร่วง ดอกเขาร่วงไป นะครับ ร่วงไปหมด ดอกเขาดกมาก ฝนมาก็ดอกร่วงเป็นกองครับ แล้วก็ดอกเขาสวย เป็นซ้อนนะครับ เป็นซ้อนสองชั้น อันนี้เป็นลูกผสมเขาแกะ ตากิ่งเป็น เป็นแกะเลยครับ เดี๋ยวไว้ผมจะหั่นทำ แล้วก็นี่ครับ โอ้ เฉาหมดละ นี่เป็นไม้เพาะเมล็ดนะครับ เป็นไม้ตัวใหม่เลย นี่ เฉาไปแล้ว เป็นลูกไม้ชั้นเดียว สวยนะครับ แต่ว่าอย่างว่าแหละ โรย ฝนลง ผมว่าจะมาโชว์ลูกค้าหน่อย เดี๋ยวเอาไว้ติดตามดูแล้วกันครับ เพราะว่าน้องก็เพิ่งโต ดอกสวย อันนี้ก็จะเป็น ไทเทเนียม นี่อีกตัวหนึ่ง แล้วก็ตัวนี้นะครับ นี่ ตัวนี้ก็ยังไม่ได้ทำ จริงๆดอกถ้าดูตอนสดๆ สวย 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 สวยกว่านี้เยอะเลยครับ นี่ อันนี้ก็เป็นรากแก้วนะครับ เนี่ย เป็นไม้รากแก้วที่ผมจะทำ สวย ก็ฝากติดตามชวนชมน้องของขวัญไว้ด้วยนะครับ เดี๋ยวผมจะลงคลิป เอ่อ นี่ฮะ นารันด้าเหลือต้นสุดท้ายฟีนิกซ์ ก็ของพี่บอยครับ พี่บอยก็ซื้อไว้แล้ว คือ โอ้แล้วนี่อีก เอ่อของ อันนี้ของคุณป้าคิตตี้นะครับ นี่ครับ ดอกใบเริ่มมาแล้วครับ คุณป้า นี่ ดอกมาเป็นช่อๆใบมาดอกมา นี่นะครับ เริ่มมาละคิตตี้ แล้วอันนี้ก็ของคุณป้าที่จากชลบุรีฝากไว้ นี่ละการใหญ่มากครับ เหลืองเป็นสีทองเลยแล้วอะไร แล้วขึ้นเป็นกำแพงด้วย นี่นะครับ เป็นกำแพง เอ่อเอาไปไม่หมดครับ ฝากไว้ แล้วก็จะมีไม้ที่อยู่หน้าร้านอีก แกฝากไว้อีกหลายต้นเลย ก็ขอบพระคุณ เอ่อคุณป้า ยังไม่ทราบชื่อคุณป้าเลย ที่มาจากชลบุรีด้วยนะครับ กราบขอบพระคุณมากๆ แล้วก็ พี่บอยอีกคนนึงนะครับ พี่บอยที่ใจดีมาก เอ่อเดี๋ยวไม้ชุดล่าสุดเนี่ยที่ผมทำเนี่ยต่อไปเนี่ย ผมรับประกันเลยว่าอนาคอนด้าพวกเนี้ย ที่ลูกค้ารับไปแล้ว ที่เคยรับไปแล้ว แล้วก็ ต่อไปชุดหน้านะครับ คือพวกเนี้ยเป็นหลานหมดเลย เดี๋ยวผมจะพาไปดู ว่าทำไมถึงบอกว่าไอ้พวกเนี้ยคือหลาน แล้วก็ อย่างคิตตี้ใหญ่ๆนี่ก็คือเล็กไปเลยนะครับ อย่างคิตตี้ใหญ่ๆนี่ก็เล็กไปเลย คือถ้าเห็นแล้ว ใจเย็นๆครับ ไม้ เพราะว่าไม้ทำมันต้องใช้เวลาเนาะ คืออย่างแรกเลยไม้จะให้สวย ให้ดีเนี่ย คือ ตอสำคัญ หนึ่งตอสองดอก ไม่ใช่ว่าเรามีตอเราจะเอาดอกอะไรใส่มั่วๆ มันก็เสียเวลา แล้วก็เสียดายตอด้วยครับ คือ อ๋อ อันนี้ อันนี้จะเป็นบังค้าดอกดกนะครับ แต่บังค้าดอกดกก็ ราคาจะแรงนะครับ เพราะว่าอันเนี้ยเป็นทรงฉัตรเลย แล้วก็จะเป็นรากตะขาบแบบ กระถางสิบสองนี่คือแน่นตึบแล้วนะครับ จริงๆแล้วมันต้องเปลี่ยนละ มันเต็มอะ อันนี้คือเป็นทรงฉัตรเลย อันนี้เป็นบังคาดอกดก แล้วก็รู้สึกอยู่ตรงไหนอีกต้นหนึ่งบังคาดอกดก จำไม่ได้แล้ว เอ บางค้าบางค้าอีกต้นหนึ่งอยู่ไหนเอ่ย ที่วางมาโอ้นี่นี่หันไปเห็นหน้าวัง คือไม้วางไว้สเปซสปะแล้วก็จำไม่ได้อันนี้หน้าวัง อันนี้อยู่ในกระถางสิบห้าเป็นกิ่งแบบ คอมแพคนะครับ คือกิ่งเขาจะไม่ยืดเป็นอ้วนๆสั้นๆ แต่ว่าโขดใหญ่มากอยู่ในกระถางสิบห้านิ้วนะครับ แล้วสิบห้านิ้วก็แน่นแล้วด้วยครับ นะครับ ถ้าใครรับต้นนี้นะครับ อ่าเจ็ดร้อยครับ เจ็ดร้อยเนาะ ค่าส่งก็หกสิบเหมือนกันนะครับ อ่า หน้าวังกระถางขาวแล้วกัน เพราะผมจำไม่ได้แล้วหมายเลขอะไรมั่ง ครับใหญ่ครับอันนี้ไม่ต้องกลัว แต่กิ่งเขาจะไม่ยาวมากนะครับเป็นแบบคอมแพคแบบ แต่โขดเนี่ยอ้วนตึกเลย ข้างล่างนี่แน่นเลยครับโขดเพราะว่าอันเนี้ยผมปลูกเองผมรู้ผมฝังไว้ลึก มันจะเหมือนกับต้นก่อนนะครับ อ่าเป็นชุดเดียวกันหน้าวังผมจำไม่ได้ว่าลูกค้าท่านใดรับไป ที่ว่าใหญ่ๆที่ผมเอาออกมาตั้งไว้อะ นั่นแหละครับคือไม้ อ่าเป็นรุ่นเดียวกันปลูกพร้อมกันแล้วผมฝังไว้ ใหญ่อันเนี้ยครับ แล้วก็จะมี เอ่อ เอ๊ะบางค้าอีกต้นอยู่ไหนนะ ผมหาบางค้าไม่เจอ โอ้นี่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  บางค้า นี่เป็นบางค้าดอกดกนะครับเป็นสไตล์เดียวกันกับต้นเมื่อกี้เป็นทรงฉัตรสวยๆกิ่งดำ นี่นะครับสวย รากก็สวยอันนั้นก็รากรากเหมือนกันนะครับแต่ว่าเพียงแต่ว่าอันนั้นมันลึก เนี่ยครับเพราะพวกนี้มันสิบสองแน่นหมดแล้วมันต้องใส่สิบห้าแล้วครับ มันเต็มหมดแล้ว ก็ ชวนชมน้องของขวัญก็ กราบขอบพระคุณลูกค้าทุกท่านนะครับเดี๋ยวผมจะไปลงอีกคลิปหนึ่งต่อ ต่อที่หน้าร้านแล้วกันจะพาชมตอนะครับ ที่คนไปยืนนี่ ตัวเล็กไปเลยครับแล้วก็จะมีไซส์ย่อมลงมาหน่อยย่อมลงมาหน่อยแต่ย่อมยังไงก็ คือย่อมลงมายังไงก็ ใหญ่กว่าในสวนเนี่ยมากครับคำว่าย่อมลงมา เพราะว่าไอ้ต้นที่มันใหญ่อะคือมันใหญ่ท่วมหัวคนนะครับ วางกับพื้นนะครับ ไม่ได้อยู่ในกระถางนะครับ วางกับพื้นนี่ท่วมหัวเลย คือตอกิ่งอะไรสวยงามมาก ครับ กราบขอบคุณสวัสดีครับ